สวัสดีครับผมเพชรชัยนาท ศิษย์กำนันหญิงครับ
วันนี้เจอกับโรโบคอปนะเคยชกกับเขาไหม
ใช่ครับ ไม่ไม่เคย
เราวันนี้ร้อยร้อยยี่สิบเอ็ด
ร้อยยี่สิบเอ็ด
เกินไหมพระเจ้า
เกินมาจุดสี่
คู่ต่อสู้นี่อีก สามปอนด์กว่านะ แต่ไม่เคยชกเขานะเห็นเห็นเห็นคลิปก็ไม่เขาเป็นมวยยังไง
ก็ดูครับศึกษาอยู่ครับ
แต่ว่าความสูงความยาวคู่ขี้สูสีนะเราสูงเท่าไหร่
ร้อยหกสิบแปด
น้ำหนักของเราไปปล่อยเท่าไหร่
ห้าสิบเก้า
ปีนี้อายุ
ยี่สิบเจ็ด
เวทนี้ใหญ่ไหม
ก็ก็พอได้อยู่ครับ
ได้ล่าสุดเราชกที่วันนั้นร้อยเท่าไหร่
ร้อยสิบเก้า
วันนี้ร้อยขึ้นมันมามันไปปล่อยมาชกนะ
ใช่
เราชกมามาทั้งหมดกี่ไฟต์แล้วนะ
ก็
ร้อยร้อยกว่าไหม
ร้อยกว่า
ประมาณนั้นอ่ะเราเป็นคนจากจังหวัด
เป็นจังหวัดสุรินทร์ครับ
อ่ะฝากแฟนคลับเชียร์นะวันนี้ผู้เอก
ครับก็ช่วยเชียร์เป็นกำลังใจให้ด้วยครับเต็มที่ครับ
โอเคขอให้โชคดีครับผมอ่าโรโบคอปนะครับ แนะนำตัวครับผม
สวัสดีครับผมโรบคอปแรงโกยครับ
โรโบคอปวันนี้เจอกับเพชรชัยนาทเคยชกกับเขาไหม
ไม่เคย
ไม่เคยวันนี้ร้อยเท่าไหร่เนี่ย
ร้อยยี่สิบเอ็ดครับ
เกินอยู่พอสมควรนะ
ครับ
ซ้อมอยู่พีเค
ครับ
กี่วันซ้อมมาเอ้า
นานอยู่ครับ
นานอยู่เราเป็นมวยเป็นไงฝีมือหรือว่าประเภทบู๊เปิดเกม
เมื่อเข่าครับ
มวยเข่าเราสูงเท่าไหร่ครับ
ร้อยหกสิบสี่
น้ำหนักปล่อยๆปีนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
หกสิบ ยี่สิบสี่ครับ
สามไฟต์หลังเป็นไงบ้างผลงาน
จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ
ไม่ค่อยดีนะแล้วชกมวยมาทั้งหมดกี่ร้อยเป็นร้อยกว่าไหม
ประมาณแปดสิบครับเจ็ดสิบแปด
มาเราเป็นคนจากจังหวัด
เพชรบูรณ์ครับ
อ่ะฝากแฟนคลับเชียร์หน่อย
ครับฝากพี่น้องชาวเพชรบูรณ์เป็นกำลังใจผมครับดูคะแนนตามเต็มที่
โอเคขอโชคดีครับผม